ความมืดหรือความสว่าง ความท้อแท้หรือความเบิกบาน ความดีหรือความชั่ว ความสุขหรือความทุกข์และอื่นๆ เราสามารถรับรู้ความรู้สึกอารมณ์ต่างๆเหล่านี้ได้ตามปกติ แต่เราเข้าใจได้หรือไม่ว่า สิ่งที่เรารับรู้ได้เหล่านี้กำลังสอนให้เราเข้าใจเรื่องอะไร ขณะที่ชีวิตเรากำลังพบเจอกับปัญหา เราอาจรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง ขอเพียงเราเข้าใจความจริงของชีวิตว่าแท้จริงแล้วไม่มีคำว่าตลอดไป ขอเพียงให้เรายอมรับปัญหาที่กำลังเผชิญหน้าอย่างมีสติ ค่อยๆพิจารณาให้เห็นถึงต้นตอของปัญหานั้นๆ เราก็พอจะมองเห็นทางออกของปัญหานั้นได้ ให้เราเริ่มจัดลำดับไล่เรียงสิ่งที่ควรจะทำต่อไป แล้วลงมือทำให้สุดความสามารถ ขณะที่เราพบเจอความมืด เราไม่ต้องขับไล่ความมืด เพียงแค่จุดไฟให้เกิดความสว่าง ความมืดก็หายไปเอง วิมุตติธรรม